เราก็เดินทางออกกันแล้วครับ นี่อยู่ที่ถนนเลยนะ ใครมาจากภูเก็ตพังงา ตอนนี้เวลา8 โมงตรงแล้วครับผมตอนนี้ก็มุ่งหน้ากัน ยาวๆฮะ ตอนนี้เราก็แวะเข้ามา ที่อุทยานอ่าวพังงานะ มาเอาตาปั๊มนะก็มันอยู่ไม่ไกลด้วยเมื่อกี้ขี่ผ่านมาก็เลยแวะเข้ามา
วันนี้วันที่9นะ
ครับ ได้เวล
ก็เข้าไปได้
เข้าได้ครับ
เข้าไปถ่ายรูปได้ใช่ไหม
ถ่ายได้ครับแล้วมันจะมีทางเดินชมธรรมชาตินะครับ
อ๋อได้ฮะ
แต่ต้องเดินนะแต่ว่า
ที่นี่มันกางเต็นท์ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ นี่ฮะ ร้านอาหารก็มีนะ ท่าเรือก็มีนะ นี่ป้ายทางเข้านะ อุทยานแห่งชาตินะอ่าวพังงา ไปเราเข้าไปด้านในกัน โอเคเดี๋ยวขับรถเข้าไปด้านในกัน นี่ดีใจไหมเนี่ยตาปั๊ม <laughs>
อันนี้คืออ่าวพังงา
โอเค
อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา
นี่เราเข้ามาด้านในแล้วนะ
อันนี้เขากำลังสร้าง เขาตะปูอยู่
ใช่
สร้างเขาตะปู อุทยาน ใหญ่ ร่มรื่นด้วย น่ามาเที่ยวนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราก็คงขับรถออกกันแล้วนะ
จ้าไปหาข้าวกิน
ตอนนี้เราก็กำลังเข้าตัวเมืองพังงานะเดี๋ยวเราแวะกินขนมจีนของป้าสนก่อนนะเจ้าดัง ทางนี้ก็จะเป็นทางที่เราเคยขี่ผ่านมาแล้วนะ แต่วันนี้เราคงไม่อยู่พังงานะแค่แวะกินแล้วก็เรามุ่งหน้าไปกระบี่ โอเคก็ร้านขนมจีนวันนี้ปิดนะเจ้าดังอ่ะโอ้โหเสียดายมาก แล้วก็ร้านหมูสเต็กก็ยังไม่เปิดนะมันเปิด 11 โมงอ่ะ ตอนนี้เราก็แวะข้างทางอ่ะร้านติ่มซำนะเบลก็เข้าไปข้างในละ นั่งรอเลย นี่เอามาแล้วของเราผมเป็นข้าวต้มกุ้งใส่ไข่นะ นี่ติ่มซำเบลสั่งมา ขนมจีบนี่อะไร
ทำปู
น้ำปูอะไรสักอย่างอันนี้หมี่ มันก็เรียกหมี่อะไรวะ
มีซั่ว
หมี่ซั่ว
มี
หมี่เขียว
บะหมี่เขียว
แต่ไม่ใช่มันมีเขาเรียกอะไรสักอย่างอะไรหมี่หยกอะไรวะ นี่ครับประมาณนี้นะแล้วก็เราสั่ง ชามา ของเบลกินอะไร
มีซั่ว ไก่
หมี่ซั่วไก่ อร่อยปะ <laughs> โอเคเรากินกันดีกว่า โอเคเราก็กินกันหมดอิ่มกันแล้วอิ่มไหม นี่ผมก็หมดแล้ว แล้วก็หมดทุกอย่างอะ อร่อยนี่อร่อยเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราคงมุ่งหน้าไปกระบี่เลย ไปกระบี่นี่ประมาณ 90 โล ประมาณนั้น ส่วนจะไปนอนที่ไหนพักที่ไหนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว รอดูฮะ ออกเดินทางกันต่อนะ <laughs> พูดไม่ชัดแล้วกินอิ่มแล้วพูดไม่ชัด
อย่าหลับก็พอ
เลยใครมาแวะไอ้ธงทางออกได้นะร้านนี้โอ้วิวโคตรสวย ไม่ลืมอะไรนะสายชาร์จ เอามาแล้ว
เก็บแล้ว
เป๋าตังค์อ่ะ เอาทางนี้เลยนะ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็เข้าเขตกระบี่แล้วนะสังเกตง่ายๆเลยฮะภูเขาเต็มไปหมดเลย โอ้สวยฮะ ก็กระบี่ก็ต้องตรงไป อีกสักพักนึงนะ เดี๋ยวเราก็มาแวะปั๊ม พัก เข้าห้องน้ำล้างหน้านะแล้วก็ได้พักรถด้วยนะ นี่ปั๊ม โคตรสวยนะภูเขาล้อมรอบอะ คงซื้ออะไรนั่งกินชิวๆไป ตอนนี้เราก็ไม่มุ่งหน้าไปตัวเมืองของกระบี่แล้วนะเราเปลี่ยนแผนนะ เดี๋ยวเราจะแวะไปที่อุทยาน หาดนพรัตน์ธารานะเกาะหมู่เกาะพีพี เราจะแวะไปเอาตาปั๊มแล้วก็อาจจะไปดูบริเวณเผื่อกางเต็นท์ได้นะ ก็ ขี่ไปอีก ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ
หาดนพรัตน์ธารา เย่ แล้ว ตรงไปเลย
โอ้ค่อนข้างใหญ่นะ โอ้ของกินเต็มเลยแบบ เราซื้อของกินมาด้วยนะของข้างในของกินเต็มเลย
มีผลไม้ด้วย จอดนี่เหรอจอดเอาถ่ายต่อ จอดรถเสร็จไปลงชื่อ
ตอนนี้เราเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราพักที่นี่ก่อนสักพักนึงนะเรายังไม่รู้เลยว่า คืนนี้จะนอนไหนนะ นี่ไอพี่เขา ปั๊มตาให้ ขอบคุณครับ โอเคโอ้ยอย่างเหนื่อย ทะเลก็โอ้สวยอยู่นะ โอเคไปเราไปหาที่นั่งกิน ข้าวเหนียวไก่ย่างก่อน นี่ ตาปั๊มเราได้มาเยอะแล้ว เดี๋ยวเดินเข้าไปทางนี้แล้วกัน นั่งไหนดีเรา
นี่ไงนี่น่ะ
เสียดายตรงนี้เขาไม่กลางเนาะ เก็บบอกไปนู่นมันไม่มีใครเฝ้าอ่ะ ไม่กล้าไปหรอก ห้ามเล่นน้ำเหรอ สวิง อ๋อระวังแมงกะพรุน นี่ปะ เจ็บฉี่ว่ะ แต่ห้องน้ำสวยอยู่นะ นี่เลยอะโอ้โหโคตรสวย สวยมากๆครับ ดูมีที่นั่งริมหาดเลยนะก็ทำไว้อย่างดีเลยนะ ก็สรุปคือโซนเนี้ยมันจะกางเต็นท์ไม่ได้อะมันต้องไปกางอีกโซนนึงนะก็ไม่ใช่ติดริมทะเลนะ ส่วนอีกโซนเนี่ยเมื่อกี้เจ้าที่บอกว่ามันกำลังปรับปรุงนะก็เดี๋ยวเราค่อยลองแวะไปดูก็ได้ว่ามันเป็นไง
อ๋อปรับปรุงคือนอนได้ใช่ไหม
คือนอนได้แต่มันกำลังแบบเหมือนซ่อมอะไรทำอะไรสักอย่างประมาณนี้ สวยดี น้ำกำลังลงด้วยนะถ้าน้ำขึ้นน่าจะสวยกว่านี้เนาะ นี่ กินกันดีกว่า นี่เลย มีไก่ครับแล้วก็ไก่แล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็ขนมปังนิดๆหน่อยๆนะ กำลังคุยกันอยู่ว่า เราจะพักที่นี่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เมื่อกี้ข้างทางมีไอ้นี่เนาะ ไอ้ไก่ย่างหมุนนะโอ้น่าซื้อพลาด ก็นั่ง ชมวิวกินบรรยากาศกับไก่ย่างริมหาดสวยๆสุดยอดเป็นไรกัน <laughs> สวยจังวู้เลยดิ ก็ไม่ยากเลยนะ เนี่ยที่บ้านเมืองนู้นไง พวกเราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยนะ ลืมถ่ายเฉยเลย กินกันเพลินหิวจัด อยู่นี่สักพักนะ ยังไม่รู้เลยนอนไหน อยู่นี่ เดี๋ยวถ่ายอะไรไปเรื่อยๆแล้วกัน เนี่ยมันจะมีโต๊ะแบบเนี้ย ให้นั่งตลอดแนวเลยนะ นู่นเลย แล้วก็รับวิว ตรงแถวเนี้ยมันจะมีอ่าวนงอ่าวนางอะไรเงี้ยมาข้ามเรือไปนอนเกาะได้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายนี้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเราก็ไม่น่าจะไปนะ จริงอยากไปแหละแต่ค่าใช้จ่ายน่าจะสูงผมว่านะ ตรงนั้นน่ะสวย กางเต็นท์ได้แต่ว่าก็กางไม่ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นเกาะเล็กเกาะเล็กนู่น อันนี้เกาะเนี้ยผมว่าจะกางเต็นท์ได้ แต่ต้องล่องเรือขี่เรือไปนะ นี่ฮะริมหาด ตอนนี้น้ำมันลงไง ก็เลยไม่ค่อยอยากถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวเผื่อไม่ทันเดี๋ยวเผื่อเราไปละ เนี่ยถ้าน้ำขึ้นเนี่ยตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ผมว่าน่าจะสวยเลย อากาศก็ไม่ร้อน เพราะมีต้นไม้เยอะนะ แต่เสียดายถ้าตรงนี้กางเต็นท์ได้ก็คงจะ สุดๆไปเลย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรา คงเดินไปดูจุดกางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะ
โอ้คนเยอะจัง
อะไรนะ
<laughs> คนเยอะจัง
เราก็ไปริมหาด ไอ้ต้องบอกไปกางเต็นท์นั่นอยู่ส่วนอยู่ไง
อยู่ด้านเด็กครับ ด้านเด็ก
ก็อย่างนี้
กับสายมือมันมีห้องน้ำมีได้กว่าเรียบร้อยไหมครับ
ต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะ
มี อยู่นั่นเลย
เดี๋ยว
ครับครับลองเข้าไปเลย นะอันนั้นสามแยกอยู่ซ้ายมือครับ
ได้ต้องกับ
กลางเต็นท์นะ
ขอบคุณค่ะ
อันตัวนี้สำคัญเลย
เราอยู่ที่นี่
ในเมืองกระบี่เนาะที่เราไม่ได้เข้าไป
ไม่เราอยู่ที่นี่
อ๋อเราอยู่นี่เนาะ โอเค โอ้เต็มไปหมดเลยนะตอนนี้มันก็เป็นแบบโหล้อมรอบเลย
ที่เที่ยว นี่เราไปตรงนี้มาแล้วนี่เกาะลันตา22หัว22 PP เกาะ PP
นี่คือทั้งหมดของ
ของเกาะตรงนี้
กระบี่อ่ะ
เออใช่
ทะเลอันดามันนะ นี่ไงเบลหอย
ไหนสุสาน
เนี่ยสุสานหอยเมื่อกี้ไม่ได้ถามพี่วะ
ในที่สอง นี่อยู่ตรงนี้
ไปดูปะ ตรงไหนวะ นี่ไอ้ทะเลนี้ก็มีนะ
8 โลเนี่ยตั้งแต่
สระมรกตตรงไหน
72 โลนู่นทางที่เรามานั่นแหละ
อ๋อ
อันนี้คือที่จะ มี8 โลจากของ
สรุป8 โลเหรอ
เนี่ย
อ๋อโอเค อันนี้เราออกมาแป๊บนึงนะ ไอ้นั่นทางที่เรา ไปนั่งกินกันเมื่อกี้ริมหาดตรงนู้นนะ ก็คือมันก็คือทางเข้านี่แหละแต่เราไม่ทันสังเกตไง นี่มันก็จะอยู่นี้ลานกลางเต็นท์ ถ้าตรงไปก็ไปกระบี่นะ แล้วก็เดินเข้ามา ก็มีห้องน้ำครบมีอะไรครบนะ ห้องน้ำก็อยู่ด้านนั้นนะ ลองถามราคาดูดิ อ๋อยังกำลังก่อสร้างนะที่เจ้าหน้าที่บอกนะ นี่ก็ค่อยกางบนนี้เลยนะลานกางเต็นท์ ก็มีไฟให้เหมือนกัน เนี่ยมีปลั๊กไฟ ก็ดีนะแต่ว่าอย่างที่หลายๆคน รีวิวฮะว่า เนี่ยรถจะวิ่งผ่านแล้วมันเสียงดังทั้งคืนนะ นี่ห้องน้ำ ก็ค่อนข้างดีนะสะอาดอยู่ ข้างหลัง ก็สะอาดใช้ได้เลยนะ ส่วนตรงนั้นเป็นห้องน้ำหญิงนะ ตอนนี้เราสอบถามเจ้าหน้าที่นะช่วงนี้ ลานกลางเต็นท์ ของอุทยาน อะไรนะ
หาดนพรัตน์ธารา
ใช่ ของอุทยานหาดนพรัตน์ธารานะเกาะหมู่เกาะพีพีนะตอนนี้มันปิดอยู่นะมันกางไม่ได้นะเพราะเขากำลังซ่อมแซมกับ ปู อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ เราต้องหาที่พักก็ถ้าได้ดูแล้วคงไปนอนโรงแรมนะเพราะว่า เราหาที่กางเต็นท์ที่อื่นไม่ได้นะ ก็คืนนี้น่าจะนอนโรงแรมนะครับ เราก็หาโรงแรมได้แล้วนะ ส่วนใครที่มาเดินทางแบบเราอย่างเงี้ยแล้วแบบมาที่กางเต็นท์แล้วเหมือนเขาปิดหรืออะไรประมาณเนี้ยให้พยายามหาโรงแรมในเว็บนะ Agoda มั่งอะไรอย่างเงี้ยอะไรบุ๊กอะไรทุกอย่างนะก็มีเหมือนกัน พยายาม search หาใน Google นะ เราก็ได้ราคาของโรงแรมดีสะอาดแล้วก็สวยเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยไปที่นู่นนะ ในราคา400 400 440 450 บาท แล้วเราสองคนก็ถือหักครึ่งกันถือว่าคุ้มเหมือนกันเพราะถ้าเรานอนเต็นท์ก็อย่างน้อยก็300ถ้านอนอุทยานจะถูกหน่อยแต่ถ้านอนเต็นท์ของชาวบ้านที่เขาทำกันมันก็ประมาณนั้นอยู่แล้วนะ300นะ300 200ก็ว่าไปอะไรประมาณเนี้ยก็เราจองแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไป จ่ายตังค์ที่นู่นนะเราไม่ได้จองแบบจ่ายเลยเราไปดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปจ่ายที่นั่น ก็ เดี๋ยวเราขี่รถออกกันเลยดีกว่า นะ ตอนนี้เวลาก็บ่ายโมงกว่านะ เกือบเกือบบ่ายสอง โอเค เดินทางกันต่อ
เออเหมือนกัน
ทะเลสวยอะ อีกกี่กิโลนะถึงโรงแรม
โลโลกว่า
โลกว่าๆนะ นี่เราขี่มาจากริมหาด เซาะมาเรื่อยๆนะก็เป็นเมืองใหญ่เหมือนกันผมไม่เคยมาเหมือนกัน แล้วเราก็จองผ่านเว็บมาเป็นโมโนเทลนะ นี่ทางเข้าอะค่อนข้างสวยเหมือนกัน ห้องก็สบายเท่าที่ดูในเว็บมานี่ก็รถเราจอดนี่แล้วกัน นี่โมโนเทล ดูเลยนะหลายชั้นเลย อันนี้ได้ห้องฝั่งไหน ฝั่งนู้นเลยชั้นไหน ชั้นสองอะ เราเดินเข้าห้องมาแล้ว นี่ ราคาตีง่ายๆเลย450 บาทนะโคตรคุ้ม แล้วก็วิวเห็นภูเขานะ จะเปิดมาให้ดู นี่ระเบียง แล้วก็เห็นภูเขา คืนนี้เราก็พักที่นี่กันแล้วกันแล้วเดี๋ยว ขอตัวอาบน้ำก่อนนะเมื่อเช้าเนี่ยอาบน้ำไม่เต็มที่เลยนะก็เดี๋ยวอาบน้ำจัดนั่นจัดนี่แล้วก็ชาร์จแบต เดี๋ยวไว้เจอกันช่วงเย็นๆแล้วกันนะ ตื่นกันแล้วนะ หลับไปอาบน้ำแล้วก็หลับยาวเลย ก็เดี๋ยวคงไปหาอะไรกินแล้วก็ไปขี่รถเล่นนะ แต่แถวเนี้ยแล้วกันเรายังไม่รู้เลยแถวนี้มีอะไรบ้างเนาะ โอเคไปหิวแล้ว นั่งโต๊ะนี้ดีกว่า โอ้6 โมงเย็นแล้วนะ นี่เมนู น่ากินนะ นี่แป๊บเดียวได้เลยผม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเบลก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหมือนกัน สั่งกันเหมือนเป๊ะ แลกเปลี่ยนกันไม่ได้อะไรอย่างนี้ เนื้อ เดี๋ยวเรา ไปหาอะไรกินกันต่อยังไม่รู้เลยว่าจะไปซื้ออะไรนะ ก็คงขี่รถตลอน วนหาเรื่อยๆมีอะไรกินเนี่ยค่อยซื้อ
ข้างหน้ามีโลตัสอะ
ตอนนี้เราก็มาหยุด ถ่ายดวงอาทิตย์นะโคตรสวยอะแต่ว่าไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม ก็เป็นทางที่เรามาจากทางนู้นนะเมื่อตอนกลางวัน ก็ยังหาซื้ออะไรไม่ได้นะเดี๋ยวคงขี่ไปเรื่อยๆ ต้องได้อะไรไปกินริมทะเลแล้วคืนนี้ แป๊บเดียวน่าจะมืดแหละเดี๋ยวผมว่านะ เหมือนอะไรเช้าๆเลย โอเคเราซื้อของมาได้2อย่างนะอะไร นมปั่น
<coughs> นมหมีกับโรตี
โรตี โดนไปค่อนข้างแพงอะของในนี่ อะไรวันนี้เป็นทริปกินอีกแล้ว <laughs> เราไปนั่งกันตรงนั้นแหละ นู่สีสวยเลยครับ ดวงอาทิตย์เพิ่งตกไป
แพงเนอะ
แพงนิดเดียวจ้ะ ไม่เป็นไร มาเที่ยว ก็ต้องจ่ายไป โอเคครับไม่รู้เห็นพวกเราหรือเปล่ามืดแล้วด้วยในกล้องอะนะแต่จริงๆมันก็ไม่มืดมาก ก็เดี๋ยวเรานั่ง ชมทะเล ไม่รู้จะกลับตอนไหนเลยนะ เดี๋ยว เจอกันที่ห้องแล้วกันฮะ ไว้เจอกันครับผม โอ้ เย็นสบาย ไม่กินไก่ KFC อ่ะ
ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม
โอเค สี่ทุ่ม20แล้วนะ ตอนนี้ เราก็ น่าเตรียมตัวนอนละง่วงแล้วด้วย ก็มาสรุปการเดินทางของวันที่ 9 ของพวกเรานะ ระยะทางเนี่ยเราตื่นมาเมื่อเช้า
7 โมง
7 โมงนะ เราออกมา 8 โมง เราออกมาจาก Tree Coffee พังงานะ
ทีคอฟฟี่
เราออกมาจากนั่น แล้วก็ขี่ยาวมา ถึงนี่ 103 กิโลนะ แต่ว่าระยะทางที่เราขี่มาเนี่ย เราแวะเข้าในตัวเมืองพังงาด้วยนะ
อืม
เราไม่ได้เข้าตัวเมืองกระบี่นะ
ไม่ได้เข้า ยังไม่ถึง
ก็สรุปตามนั้น ส่วนค่ากินเนี่ย ติ่มซำนี่205 บาท แล้วก็เราเติมน้ำมันไป75 บาท
ก็มีค่าโรงแรม
450 บาท ก็คุ้มเหมือนกันฮะ มีทุกอย่างครบ แล้วก็เมื่อกี้เราไปนั่งริมทะเล
ไปตลาด
60 บาท แล้วก็ซื้อของเซเว่นเนี่ยมากินตรงเนี้ย ก็ประมาณตีว่า100 ก็มีประมาณนี้นะ วันนี้ก็จะหนักหน่อย เพราะว่าเราก็ เหนื่อย แล้วก็ ได้พักผ่อนอะไรประมาณนี้ด้วย ก็เหมือนเดิมว่าเช่นเคยอะ ถ้าใครยังดูอยู่ตอนนี้ก็มีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้ตลอดนะใต้คลิปอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะใส่ทุกๆอย่างไว้นะ ส่วนรายละเอียดเนี่ย ติดตามที่เพจผมได้เลยนะ มัดกากเที่ยวจนดำเนี่ย มันจะมีรายละเอียดการกินการเดินทางย้อนหลังเหมือนกัน ก็วันนี้ พวกเราก็คง เตรียมตัวนอนเพื่อจะเดินทาง วันพรุ่งนี้ เป็นวันที่10ของการเดินทางของเรานะ โอเคขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะ แล้วก็ให้กำลังใจในการกดซับอะไรประมาณนี้ ครับ คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ ฝันดีฮะสำหรับทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย